สวัสดีค่ะ หายไปเพราะงานขาวดำเด้อพี่น้อง หายไปเพราะงานขาวดำ มื้อนี้ก็สิมาเล่าข่าว เป็นข่าวของธนาคารแห่งหนึ่งเนาะจ้า ปล่อยกู้ให้ผู้ประกอบการ โดยมีการเก็บค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น และมีการเฮ็ดสัญญา นอกสถานที่ อ่า อ้างว่าเพื่อความสะดวก อ้างว่าสำนักงานบ่พร้อมให้เข้าไป มีการตรวจสอบแล้วนะ คนคนนี้ เป็น พนักงานในธนาคารจริง และเป็นระดับผู้อำนวยการ แล้วเรื่องค่าธรรมเนียมค่าหยังที่ ค่าประกันค่าหยังแบบเนี้ย ที่มันบ่ตรง ที่มันบ่ตรงกับ กับยอดที่แจ้งหรือยอดที่ผู้กู้นี่ได้จ่ายไป ทางธนาคารบอกว่า บ่แม่นทางธนาคารสิ ทางพนักงานเนาะบอกว่า ได้ออกใบเสร็จให้ผิด เฮ้ย จริงเหรอ ใบเสร็จผิด แล้วมีการเหมือนกับว่าปิดหน้าปิดหลังปกปิด ปิดนู่นปิดนี่ เหมือนกับว่า เอ่อ มีอิหยังแอบแฝงหรือเปล่า ทางผู้ประกอบการก็สิคิดในลักษณะแบบนี้แหละเนาะ แต่ตอนกู้อะ จริงๆมันก็ต้องมีการทำประกันแหละเนาะ แล้วก็ค่าอื่นๆ อย่างที่เราไปกู้เรือนกู้ซานเนาะ มันก็มีค่าอื่นๆนั่นแหละ แต่อันนี้เพิ่นกู้ สี่ล้านหรือเปล่า แต่ว่าค่าค้ำประกันนี่เป็นล้านเลยนะ เออ แต่เราก็บ่ได้รู้เงื่อนไข ของการกู้ในโรงงานว่าเป็นแบบใด แต่สิ่งที่เพิ่นสงสัยก็คือว่า เดี๋ยวมันก็มีการเอิ้นค่านั้นเพิ่ม เอิ้นค่านี้เพิ่มอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีค่าพวกประกันมาถาม เออ แต่งงว่าค่าประกันเนี่ย ข้อยงงอย่างหนึ่งก็คือว่า สี่แสนบาทเลยนะ เออ กู้สี่ล้านห้าล้านค่าประกันต่อปีเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าค่าประกันอันนี้เด้ เพราะว่ามันสิ้นสุดหนึ่งปีปึ๊บ ประกันนี่ก็ได้มาสอบถามกับ ผู้ประกอบกิจการผู้นี้ เออ ซึ่งเป็นเงินสี่แสนกว่าบาท แต่ว่าทางนี้แจ้งค่าแบบว่าเพิ่มเติมประมาณหกแสนจั่งซี้แหม แล้วบิลอิหยังมันก็บ่ตรงบ่หยังสักทีหนึ่ง แล้วก็ เหมือนกับว่า คิดว่าต้องมีหน่วยงานมีหยังเข้าไปตรวจสอบแหละ เพราะว่าอันนี้มันเป็นความมั่นคงของประเทศเลยเนาะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับธนาคารใน ใน ในประเทศเราเลยเนาะ เออ มันต้องมีการตรวจสอบมากกว่านี้ว่าเป็นยังไง ทำไมถึงเป็นในลักษณะแบบนี้ ควรสิมีความ ชัดเจนหรือชี้แจงกับผู้ประกอบกิจการเนี่ยว่าเพราะอิหยัง แต่การทำประกันแบบค่อนข้างสูงแบบนี้ตัวข้อยเองก็บ่รู้ หลายคนบอกว่าผู้ประกอบการนี้ได้มีหัวในการบริหารไหม ทำไมถึงบ่เกิดอาการสงสัย คิดว่าเขาสงสัย แต่เป็นหยัง เขากำลังเดือดร้อน เหมือนคนจะไปเอา ไปกู้เงินรายวันนั่นล่ะ อะ ลักษณะแบบนั้นแหละ ก็คือเขาเดือดร้อน เขาอาจสิคิดแต่ ในตอนนี้ คิดยังไงก็ได้ให้ได้เงินมาก่อน ได้เงินมาก่อนแล้วเอามาใช้จ่าย บัดนี้หลังจากนั้นหายใจได้ค่อยเอ๊ะ ค่อยแบบรู้สึกว่า เอ้ย มันบ่แม่นแล้ว อันนู้นอันนี้เนาะ อันนี้ก็บ่รู้ดอก ก็ต้องให้เขาชี้แจงอย่างถูกต้อง แต่ตอนนี้ก็คือ เอ่อ ผู้ประกอบการคนนี้ได้ออกมาเว้าเนาะว่ามันมีลักษณะแบบนี้ แล้วซึ่งเหมือนกับว่าเจ้าตัวผู้ประกอบการนี่เขาก็มีการเก็บหลักถอกหลักฐาน แล้วก็มีการโทรเข้าไปใน ใน อ่า ธนาคารแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่มันก็ยังไม่ได้ความชัดเจน เขาก็เลยออกมาร้องสื่อเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็ต้องติดตามกันยาวๆว่า มันเป็นเพราะอิหยัง สาเหตุเกิดจากจุดใดเนาะพี่น้อง